お、抽選配給に挑戦ですね。
หุ่นตัวนี้
出ました。物資特盛りで。ベースキャンプ名物抽選配給に挑戦ですね。
สักห้าภูถึงจะออก
โห
出ました。
ดอก
物資特盛り
เอ้ย
เป็นไปได้
สักห้าภูอ่ะ
โอ้ ปกติ ผมเห็นที่บ้านเป็นไร
สักห้าภู
規定ポイントへの物資投下をお願いします。
อะไร
物資投下開始。
ได้ยิน
ขอโทษ ไอ้เหี้ยแม่งนั่งพูดมาตั้งนานเขาไม่ได้ยินเสียงกู
ไป
เฮ้ยเนี่ยเปิดเสียงปั๊บเนี่ย
เฮ้ย
มาเลยว่ะ
แล้วก็เป็นตัวอื่นไหม
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางหุ่นมาเลือกกูแล้วหุ่นมาเลือกกูแล้ว
ตัวละพิษไปเลย
เห็นมาเลือกกูแล้วเนี่ยเห็นป่ะปรบมือครับปรบมือปรบมือ ปรบมือครับ
เฮ้ย
เนี่ยกูเปิดเสียงปั๊บแบบคุณมาเลยโอ้ขอบคุณคนในไลฟ์ครับที่เปิดให้เปิดไมค์
ไม่มันเลย น่าจะตั้งห้าภู
さあ、どんどん行ってみましょう。
ไม่หนุกเลยวะต้องห้าภู
さあ、
เออ
どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん
อะไรเซ็งว่ะ
300 เหรียญ
行ってみ、さあ、
ไปเลยดีวะ
どんどん行ってみましょう。
เอ้ยในโรเทนเนอร์โอ้ไม่แต่
さあ、どんどん行ってみましょう。
ทำไมกูได้แต่หุ่นชาร์จดาบวะ
さあ、どんどん行ってみましょう。なんと
ยอนดักบวก
出ました。
เสียไปทั้งหมด90ไขเพื่อหุ่นลูกนักการเมืองตัวเดียวนะครับ
<chuckles>
またのご利用お待ちしてます。また来て。
ก็ยังดีที่มันยังออก Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ เราก็ยังคงอยู่กันในหุ่นภาคยูนิคอร์นกันอีกเช่นเคย เมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นจากตรงนี้สักที แต่ก็นะ เข้าใจแหละว่าใกล้จะฉลองครบรอบ 4 ปีแล้วก็เลยต้องขยันเข็นหุ่นเข้ามาเยอะหน่อย แล้วทีนี้เนี่ยกลับมาหุ่นฝั่งลาโนเบลบ้าง แต่ตอนแรกนึกว่าจะเอารีเซลคอมมานเดอร์เข้ามาก่อน ไม่ต้องครับ เอาหุ่นลูกนักการเมืองอีกตัวหนึ่งมาเลย ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกับมันเป็นอย่างดีกับ Delta Plus หุ่นแปลงร่างที่อยู่ในสายการผลิตของเดลต้าหรือลึกเข้าไปอีกก็คือสายการผลิตเซต้านั่นเอง ก็เป็นหุ่นที่ออกแบบมาแก้ไขในส่วนที่ไม่สมบูรณ์ของตัวเฮียคุชิกิที่ไม่สามารถแปลงร่างได้จากโครงในของมัน ด้วยความที่อานาไฮนั้นต้องการที่จะสร้างหุ่นทุกตัวในซีรีส์เซต้าสามารถแปลงร่างยานให้ได้ทั้งหมด ก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบของตระกูลเดลต้านั่นเอง ซึ่งตามลำดับก็คือจะมีตัว delta gundam ธรรมดาก่อน แล้วก็ค่อยมาพัฒนาต่อมาเป็น Delta Plus โดย Delta Plus มีข้อดีตรงที่สามารถฝ่าเข้าชั้นบรรยากาศได้จากตอนที่คุณเห็นในช่วงที่ลูกนักการเมืองเอาตัวองค์หญิงลงมายังโลก ก็เป็นผลพวงมาจากร่างยานเว็บไรเดอร์ของมัน ถึงมันจะใช้ชื่อว่าเป็น Delta Plus แต่ก็เป็นรุ่นต้นแบบจึงมีเพียงแค่ไม่กี่ตัว แต่ที่แน่ๆก็คือหนึ่งในนั้นก็เป็นหุ่นของลูกนักการเมืองอย่างลิดดี้มาเซนกนั่นเองสำหรับ Delta Plus ในเกมนี้มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 650 เป็นหุ่นสายแดง แล้วก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam rifle ของตัวมันเอง จริงๆ มันใช้กระบอกเดียวกับของรีเซลนะ แต่ด้วยความพิเศษของมันที่มีเฉพาะของตัวนี้ วิธียิงก็คือ แทนที่มันจะเป็นกระสุนแบบ E-Pack เนี่ยมันก็จะยิงแบบทีละนัดได้เรื่อยๆเหมือนกับซิโรชิกิซึ่งถ้ายิงโดนทั้งหมด2นัดก็ stun แต่ไอในโหมดฝึกซ้อมเนี่ยมันต้องยิง4นัดถึงจะ stun เพราะด้วยความแข็งของคิเวเล่มันเองซึ่งมันสามารถชาร์จได้ แน่นอน ก็เป็นชาร์จทีเดียว stun นะครับ อย่างต่อมาก็ Beam Saber ฟันได้2ที หุ่นแดงนะครับแต่ฟันได้2ที คงไม่งงกันเนาะ อย่างต่อมาก็เป็น Vulcan 30 นัด ตรงหัวนี่แหละ และอย่างต่อมาก็เป็น beam cannon ตรงโล่ ก็ยิงออกจากทางด้านซ้ายเป็นยิงทีเดียว stun และอย่างสุดท้ายก็คือ grenade launcher ทั้งหมด4นัด ก็ยิงไปชุดหนึ่งถ้าเกิดโดนเต็มๆก็สามารถ stun ได้ หมดแล้วอาวุธทั้งหมดเรื่องการ boost ก็ตัวหุ่น มันก็คล้ายๆกับเฮียคุชิกิที่มันสามารถ evade ได้2ที มี maneuver เรื่องพุ่งบนอากาศก็ไม่ต้องพูดถึงทำได้แน่นอน ทีนี้ก็มาดูอาวุธร่างยานกันบ้างหรือในร่าง Wave Rider มีแค่2อย่างเองครับ คือ beam rifle ตอนแปลงยาน ยิงทั้งหมด3นัด stun เช่นเดียวกันแล้วก็ beam cannon ร่างยาน ที่ยิงทีเดียวหมดเลยข้อดีตรงที่ว่าร่างยานกับร่างหุ่นจะใช้ปืนในแต่ละแบบเนี่ยเป็นคนละอันกันก็เลยไม่ต้องเสียกระสุนในอาวุธนั้นๆนะครับแต่ความพิเศษอย่างหนึ่ง ที่มีอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ High Ramp Attack ก็คือชนแรงขึ้นก็เวลาขณะที่เรากดพุ่งอยู่ก็ หุ่นของเราก็จะพุ่งไวขึ้นพร้อมกับถ้าชนโดนศัตรูจะสามารถทำ damage ให้ได้ถึง 3,000 เลยทีเดียวแต่น่าเสียดายที่ ไม่มี missile ตรงยานมีเฉพาะในร่างหุ่นทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ โอเคก็ธรรมดา เป็นชักดาบฟันเคาน์เตอร์ สำหรับตัว Delta Plus ในเกมนี้มันเป็นหุ่นแดงแต่เท่าที่ดูอาวุธแล้วเนี่ยดูเหมือนมันจะส่งเสริมไปในทางด้านการยิงใช่ครับมันคือหุ่นแดงเน้นยิงมากกว่าฟันอาวุธเนี่ยจะคล้ายๆกับรีเซลที่มียิงสลับอาวุธไปเรื่อยๆมีร่างยานเอาไว้ชนแต่แค่เปลี่ยนเป็นในเวอร์ชั่นแดงแต่บทบาทเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับดีตรงที่ว่ามันยิง2นัด stun ได้ แล้วเราก็จะไล่ยิงอาวุธ missile ต่อไป beam ต่อไปได้เรื่อยๆก่อน แทบจะไม่ต้องฟันบ่อยก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ก็ถือว่าสบายเลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นหุ่นแดงแต่ว่าเน้นยิงแถมไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วยร่างยานอีกต่างหากแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือ Delta Plus เป็นหุ่นที่เปราะบางทุกอย่างในหลายๆความหมายไม่ว่าทั้งเกาะแล้วก็ขาขนาดหุ่นตัวนี้สตาร์ทเลือดมาก็ประมาณ 18,000 เองวิธีเดียวก็คือต้องเล่นตัวนี้ให้พิวๆเข้าไว้แล้วก็ไม่พยายามโดนยำตีนบ่อยหุ่นของไอ้ลูกนักการเมืองนี่แม่งเปราะบางยิ่งกว่ากระดาษอีกฮะและนั่นก็คือข้อที่ควรระวังไว้นะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Delta Plus ตัวนี้ผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Delta Plus ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 650 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ ขาเลเวล2 thruster เลเวล3กัน beam เลเวล4กันฟันเลเวล2 space frame เลเวล2เกราะเลเวล5 3 แล้วก็ 1 ถ้าใครที่ทันในไลฟ์แรกที่ผมเคยเล่นให้พวกคุณดูก็นั่นแหละ อย่างที่สังหรณ์ไว้เลยว่าหุ่นแม่งทั้งขาทั้งตัวหุ่นแม่งเปราะบางมากๆเพราะฉะนั้นเพิ่มให้มันเยอะๆก็ดี หรือถ้าใครแบบว่าคิดว่าชาตินี้คงไม่โดนเจาะขาบ่อยๆก็จะเปลี่ยนจากใส่ขาไปเป็น model frame level 2ก็ได้ ไม่ว่ากัน อย่างน้อยก็ได้เลือดเพิ่มมาอีก1,000ใจจริงก็อยากจะใส่ขาให้มันแข็งกว่านี้ แต่ว่ามันใส่สล็อตอื่นๆไม่พอก็เลยเอามาเหลือแค่2ก็พอ แล้วก็เอาไปวัดหน้างานกันอย่างเดียว ที่เหลือก็คือเพิ่ม boost ให้มันเยอะๆ อย่างที่บอกว่าหุ่นที่มี skill High Ram Attack เนี่ย มันต้องใช้ boost เยอะๆในการพุ่งเข้าไปหาศัตรูก็การเพิ่ม boost ให้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แถมยิ่ง Delta Plus เนี่ยบังเอิญมันเป็นหุ่นแดงด้วย การเพิ่ม boost ให้มันเยอะๆก็น่าจะช่วยให้เรารอดพ้นในขณะที่เราพุ่งอยู่ไปด้วยเพราะมี skill Maneuver คอยช่วยเหลือนั่นเอง ส่วนเรื่องอาวุธก็ จริงๆ Delta Plus เนี่ยถ้าไม่นับอาวุธของตัวมันเองอย่างปืนประจำตัวมัน จริงๆมันก็คือปืนกระบอกเดียวกับของรีเซลนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นปืนที่มันทำแยกออกมาเพราะว่าวิธีการใช้มันคนละอย่างกันของรีเซลจะเป็นยิงแบบ e-pack แต่อันนี้ยิงเป็นรถ overheat เอาเหมือนซิโรชิกิ ถ้าเป็นในฉบับเวอร์ชั่นของนิยาย มันจะถือปืน beam แบบเดียวกับของฟูอาร์เมอร์เฮลชิกิไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีการปรับหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดมันปรับให้มันถืออาวุธเพิ่มได้แล้วก็ไม่แน่มันอาจจะถือ beam magnum แล้วยิงทีเดียวแขนพังเลยก็ได้ <laughs> แต่เกมนี้ไม่มีแขนพังนี่คงไม่มีหรอก เรื่องดาบเรื่องโล่เรื่อง จรวด missile กับ beam ก็เป็นของมันเองทั้งหมด ส่วนเรื่อง skill ที่น่าสนใจ จริงอยู่ที่ว่า skill หลายๆอย่างมันส่งเสริมให้ตัวหุ่นนั้นพอเข้าไปท้าอะไรได้ แต่ว่าบทบาทหน้าที่ของมันจริงๆ เน้นยิงก็พอแล้ว Assault Booster ก็ลดระยะเวลาในการกระโดด แล้วก็พุ่งไวขึ้น Melee Combo Controller ที่ทำให้เรานั้นฟันได้แค่ 2 ทีเนี่ยแหละสิ่งที่น่าเสียดายน่าจะฟัน 3 ทีไปเลย หรือเขาอาจจะรออีกตัวหนึ่งก็ได้ Shield Tackle ก็คือจะชนแรงขึ้นในขณะที่มีโล่อยู่ ถ้าหากไม่มีโล่ก็ skill นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ Evade Level 2 ก็คือสามารถกด Evade ได้ทั้งหมด 2 ครั้งถ้าเกิด boost เต็ม มีเรดาร์มีแปลงร่างยาน แล้วก็สุดท้ายก็คือ skill ที่หุ่นแดงหลาย ๆ ตัวมีนั่นก็คือ Shield Break Stance Mastery จะไม่มีการชะงักเมื่อโล่เสียหาย ทีนี้ก็มาดูร่างยาน ร่างยานก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวรีเซลเก่านั่นก็คือ High Boost Ram Attack เมื่อทำการกดพุ่งนานจนถึงความเร็วสูงสุดจะเพิ่ม speed 5 แล้วก็เพิ่มความแรงของการชนอีก 1,000 ก็คือ 3,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ คือด้วยความที่ว่าตัวหุ่นมันออกแบบมาเข้าใจแหละว่าอยากจะให้เน้นยิง แต่ดันออกมาเป็นหุ่นสายแดง ในใจก็นึกว่าแบบจะเล่นได้ทั้งฟันทั้งยิง สรุปก็กลายเป็นหุ่นเน้นยิงซะมากกว่า แถมอาวุธร่างยานก็ไม่มี missile มันก็มีหลายเกมแล้วที่มันยิง missile ร่างยานได้ แต่ถ้าตัดเรื่องที่น่าเสียดายพวกนั้นออกไปก็ถือว่าตัวหุ่นมันก็ทำออกมาได้โอเคอยู่แหละ แต่อาจจะอยู่ลำบากเพราะว่าตอนนี้รีวูกำลังระบาดในช่วงห้องคอร์ส650 ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการเอาตัวรอด แต่รับรองว่าถ้าเล่นดีๆตัวนี้ก็ไม่ระทมอย่างแน่นอนครับ ทีนี้ก็มารอดูกันว่า Delta Gundam กับ Delta Gundam ใครจะมาในรูปแบบอะไร แต่ส่วนตัวคิดว่า Delta Gundam นี่น่าจะเป็นหุ่นร่างฟันที่แท้จริงเหมือน ADGO ไงถือดาบ2มือไปฟัน แต่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อมันอยู่ในเกมนี้ งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมื่อ Delta Plus นั้นได้ลงสนามจริง เป็นถึงลูกของหุ่นนักการเมืองแล้วจะเป็นยังไงไปดูนะครับ
モビルスーツ順次発進です。
ตอนนี้เรากำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหัวลูกนักการเมืองครับ คือถ้าไม่ติดที่ว่าคนขับ เป็นลิดดี้มาเซนกนี่หุ่นมันจะนะ <laughs> หุ่นมันก็เท่ดีแหละ เห็นครั้งแรกในตอนดูตอน3ครั้งแรกนี่แบบโหเท่จะตาย
作戦スタートです。
อยากกับเฮียคุชิกิ ว่าไปนั่น อยากให้เดลต้ากันดั้มใครมาไวจัง เอามีคุณแปลงร่างยานเหมือนกันกูลงก่อนเลย น่าจะเป็นลีกาซี่ลิคาตอมใช่ เราก็ต้องมุ่งหน้าหาหุ่นเหลืองด้วยครับ แต่สบายนี่เราไม่ต้องเข้าไปฟันก็ได้
中継地点を奪われました。でも、
ยิงก็พอ ไอ้มีเมซาร่าว่ะ
まだやりようはあります。
แล้วมันก็มีองครักษ์ชื่อรีบาบูอยู่ด้วย ค่อยอ้อมไป เฮ้ยเฮ้ยสักทีสักที มัน ปืนหมดแล้ววะ ค่อยๆค่อยๆยิงไปก่อนยิงไปก่อน หนึ่งตัวสองตัวโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูว่าแล้ว องครักษ์แม่งมาอย่างไว ฟันกูล้มเลยเออนั่นแหละ ไม่เจ็บมากไม่เจ็บมากไม่เจ็บมากเพราะมันจะแย่งกันฟันเพราะมันจะแย่งกันฟันนั่นแหละ
損傷増加。
<laughs> ต้องอดทนครับ
しないで。
คุณเรามันเปราะบาง แต่ก็ต้องทำใจพวกเหี้ยนี้หน่อยโอ้
走行がもうできません。
ไปแล้วโชคดี
お願い。味方が敵モビルスーツを撃破。
มาดิ ยิงแข่งโอ้ย
頼もしいですね。
ตรงไหนก็น่าเอาแป๊บนึง อ้อมดีกว่าไปละ ต้องใช้ความเร็วของหุ่นให้เป็นประโยชน์
味方機が撃墜。
แม่งมายังวะเฮ้ยมันจะแข่งกับยานกัวนะจะแข่งยานกัว
頼もしいですね。
<laughs> จะมาคอสไฟกับกูเหรอครับ ข้างล่างใครวะ อ้าวหุ่นเหลืองนี่หว่าไม่ได้เก็บสักที กว่าจะได้เก็บ แหมแต่กว่าจะได้เก็บนี่ลอกเลือดหมดเลยเฮ้ย
中継地点の制圧確認。
ไม่ใช่ตรงเราแน่นอน อาจถึงให้ต่อให้เป็นหุ่นเราก็
いい感じですよ。
สบาย ไม่น่าโดนลูกหลง อ้าวแล้วกูไปซ่อมหุ่นให้เขาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยหุ่นไม่ซ้อนกันหลายตัว ของกูอยู่นี่ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเรื่องมันเยอะกว่าแปลกๆ หุ่นสีขาวเหมือนกันด้วยนะ ไม่มากันละ งานไวจริงๆครับพวกเนี่ย ขอให้ฉันได้ยิงหุ่นเหลืองบ้างสักทีไม่ใช่หุ่นเหลืองนี่หว่า
中継地点を奪われました。
กูนี่มันหุ่นจากดาวพฤหัส
でも、まだやりようはあります。
นั่นนะหุ่นเหลืองกูเห็นละเอานี่ก่อน โอ๊ยเชี่ยแม่งแอบยิงกูอีก โอ้เหี้ยปืนเลือดไม่พอ แย่ว่ะ รอคุณเลือดเยอะ
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。再出撃の場所と方法を選択してください。
เดี๋ยวค่อยไปฆ่ามึง เฮ้ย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 ฐาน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 เรียบร้อย <laughs> ไม่มีใครยึด
味方機が撃墜。
บายเรามีสองทางให้เลือก ไปช่วยเขากับรอเกิดแต่กูว่าน่าจะต้องรอเกิดว่ะเสือกไปอยู่ในดงทีมฝั่งนั้นอีกโอเค
攻撃支援が来ます。味方が敵。
เกิดไปงั้นแหละ
めげずに行きましょう。
อยู่ตรงนี้ไว้ไม่ต้องไปไหน
攻撃終了です。味方機が撃墜。
รอไอเซตเมื่อกี้ที่มึงตายไปเกิดใหม่ก็เท่านั้นแหละ บางทีก็ไม่เข้าใจหุ่นแดงแท้ๆออกแบบมาเป็นหุ่นยิง อย่างว่าแหละเดี๋ยวนี้มันมีพรมแดนในการ ออกแบบหุ่นตั้งเยอะแยะ ทำมาเป็นอุ้ย เอายิงแข่งหัวยิงแข่งหัว มาดิมาดิ มาดิ โถที่แท้ก็ไม่กล้าแหม ไปเลยดีบอกว่าไอ้เหี้ยรีโบบูมันก็อยู่ข้างหน้าอีก งั้นเอามึงก่อนก็ได้ไปเฮ้ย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  เดี๋ยวกูถอนชาร์จเลย
仕事が。
เจ้ากูใช่ไหมฮะเฮ้ยเหี้ยมันกลับมาละ
回避を優先してください。
เอาดิเฮ้ยอยากตามกูมาก็มา หมายถึงหมายถึงหมายถึง <laughs> หุ่นมึงบู๊มาเยอะไงหุ่นมึงบู๊มาเยอะไง กูใส่บู๊มาทั้งเยอะเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เอาไว้หนีคนพูดอย่างมึงอะ ไม่โดนอีกแล้ว แม่งมึงอย่าเกาะกลุ่มมันเยอะสิวะทำงานลำบาก
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
อ๋อ รอไว้รอไว้
損傷軽微。戦闘継続に問題ありません。
ชักดาบเหรอ ชักดาบเหรอ
戦況はこちらが優勢。
ชักดาบใส่กูเหรอฮะ
いい調子です。
หุ่นเหลืองอยากเสือกชักดาบกูพูดสโลแกนนี้กี่รอบแล้วฮะ <laughs> มาอาจทำให้คนนี้ต้องมา ชักดาบอุ้ย
味方が敵モビルスーツを撃破。
ขอบคุณ ไอ้เหี้ยนี่ก็
頼もしいですね。
คนมันเล่นมันหล่อหุ่นก็หล่อนะ <laughs> ไม่ยากไม่ยาก
味方機が撃墜。
ช่วยเพื่อนดีกว่า เอาไม่โดนเลย แล้ว ลิกซี่ลิกซี่
攻撃が来ます。
โอเค เฮ้ยเฮ้ยใครแอบฟันถังแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนลูกถังยิง
モビルスーツを撃破。
แกทำให้ฉันดูแย่ นี่
敵兵の動きを見逃さない。
ตายไปซะ ไอ้เจ้ารถถังของคน
さすがです。
เอาไม่โดน อ้าว
中継地点の制圧。
ขอฟันขอฟัน
作戦残り時間2
แหมกูว่าแล้วกูต้องโดน
分。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
เสือกหิวฟันทั้งคู่ ไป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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปต่อไปต่อ ไม่มีใครเกิดเลยเหรออีกฝั่งนึงอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ไปหลบใต้โกดังดีกว่าปลอดภัย เฮียเมซาร่าก็เกิดมาพอดีอีก อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนค่อยไป เฮ้ยเฮียนี่ก็มาอีก <laughs> ยอดนักขวิดยอดนักขวิด
味方機が撃墜。
เฮียละ เฮ้ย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 อย่าทำเพื่อน <laughs> สมมติว่า เดี๋ยวไอ้เฮียนี่มัน
味方機が撃
ไม่กิ้งนั่นแหละ
作戦残り時間1 分。
ไอ้กิ้งแล้วเฮียกินไบโอพอดีอีก
このまま押し切っちゃいましょう。
ช่วยให้ ประสานงาน
味方機が撃墜。
<laughs> อ้าว เดี๋ยวเฮียไม่มุดหมดอีก
損傷増加。
ถอยก่อน มันมาข้างหลังแล้วใช่ป่าวะไม่รู้ เอาข้างหน้าก่อน หยุดมันเอาเฮียกูชักดาบทำไม เอาระเบิดอะไรกูเนี่ย มาวัวฮะรีมาวัวฮะ รีมาวัวฮะขนมใช่ไหมฮะ ไปต่อ
頼もしいですね。
ยังไม่ได้ล่างยานเลย
攻撃支援が来ます。巻き込まれないよう
ไหนวะ
危険エリアから離脱してください。
เดี๋ยวมาตรงนี้ดิ
後方部隊からの支援攻撃が来ます。味方機が撃墜。
โอเคไม่ได้ชนละ เฮ้ยเชี่ยวหัวไอ้ที่นี่ก็ โอ้ กูโดนแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแอบขึ้นมาตรงไหนวะ
作戦時間終了。
ปล่อยรักนะลายทั้งกับมึงไอ้เหี้ย
私たちの勝利ですよ。
ยอมใจมึงจริงๆเลย
イエーイ。
กาจะล่าข้ามศตวรรษโอ้โหไอ้เหี้ยตกใจเลย ไม่บอกกูด้วยว่าเกมผีเมื่อกี้ ก็ นั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ก็มีทุกอย่างมีทั้งความเท่แล้วก็ฮาปนกันไปครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Delta Plus ของนายลิดดี้มาเซนกตอนนี้เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองละหุ่นสีดาวตัวต่อไปก่อนยูนิคอร์นจะมาจะเป็นตัวอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。